เราจะแย่กันหมด หยุดรังแกเถ้าแก่สักที นโยบายของพรรคการเมืองบางพรรคที่มุ่งเป้าเพิ่มภาระให้เจ้าของกิจการเพื่อให้ตนเองเข้าสู่อำนาจเนี่ยทั้งค่าแรงขั้นต่ำ600 บาท และปริญญาตรีรับ 25,000 ทั้งหมดเนี้ยกำลังจะทำให้เถ้าแก่ทั้งหลายดำเนินกิจการต่อไปไม่ไหว และยังทำให้ไทยขาดความสามารถในการแข่งขัน ต่างชาติไม่เข้ามาลงทุนเพราะค่าแรงสูงเกินไป ลองมองดีๆ การขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยไม่ได้ขึ้นให้เฉพาะกับคนไทยเท่านั้นนะครับ แต่แรงงานต่างด้าวก็จะได้รับอานิสงส์ไปด้วย แล้วมันจะมีประโยชน์อะไรที่ทำแบบนี้ ซึ่งลุงตู่เองก็มีนโยบายเกี่ยวกับการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำอยู่แล้ว แต่ต้องทำให้มันถูกทางและให้คนไทยได้ประโยชน์ ก่อนหน้านี้ลุงตู่ก็ได้สั่งการให้ค่อยๆ ปรับค่าแรงขึ้น ให้สอดคล้องกับอัตราเงินเฟ้ออยู่แล้ว และยังเร่งส่งเสริมอบรมฝีมือแรงงานไทยให้มีศักยภาพสูงขึ้น บางสายอาชีพเนี่ยค่าแรงขั้นต่ำตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นไปถึงวันละ 1,200 บาทแล้ว ส่วนแรงงานต่างด้าวในไทยที่มีอยู่อย่างมหาศาลเนี่ยก็รับค่าแรงเดิม เพื่อดึงดูดการลงทุนจากต่างชาติ คงมองเห็นภาพกันมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นหยุดนโยบายรังแกเถ้าแก่สักทีเถอะครับ เพราะถ้าเถ้าแก่อยู่ไม่ได้เนี่ยลูกจ้างอย่างเราๆนี่แหละที่จะลำบาก ฝากไว้ให้คิดนะครับ